สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปไปตลาดมา แล้วเราก็ได้ของกินมา แล้วเราก็แวะเซเว่น <coughs> แต่เราจะมาพิสูจน์กันวันนี้ ใครชอบกินถั่วแระในเซเว่นบ้างคะที่มันเป็นถั่วแระแข็งๆมันจะมีวิธีกินที่ถูกต้องนะทุกคน คืออันเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ต้องเวฟก็ได้นะ การกินแบบไม่ต้องเวฟอะคืออร่อยมากเลย มันจะกินเย็นๆมันจะมีความเย็นๆแต่อันนี้วันนี้เรายังไม่อยากกิน เราอยากกินแบบอุ่นเราก็เลยให้พนักงานที่ทำงานแต่จริงๆแล้วอะเราว่ากินแบบเย็นอะก็อร่อยนะแต่วันนี้อยากเป็นคนที่อยากกินแบบอุ่นแล้วอืม เราก็ชอบกิน อืม เราก็จะดูดน้ำมัน เนี่ย เพราะว่าน้ำมันจะมีความเค็มๆ